สวัสดีครับ ฟาร์มผักมีประโยชน์ วันนี้เรามาอัปเดตผักกาดขาวกับกวางตุ้งนะครับ หลังจากเราปลูกมาประมาณ 1 เดือน เหลือจากแมลง แมลงงับ แมลงทาน กับหอยทาก ที่เหลือก็จะเริ่มงามขึ้นแล้วนะครับ เราจะตัดไปทานบ้างแล้วบางส่วนนะครับ ที่เหลือจากแมลงกินไปแล้วเราก็จะได้ทาน เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ช่วงใต้ต้นไม้ก็จะไม่งามนะครับ เพราะว่าไม่โดนแสงแดดช่วงเช้า เป็นเยี่ยงนี้ ฝั่งนี้ก็กวางตุ้ง ฝั่งถัดไปก็กวางตุ้ง อีกสองแปลงฝั่งโน้นก็คือผักกาดขาว ริมนู้นจะเป็นคะน้าครับ แปลงนี้เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเริ่มแตกกอ เพราะว่าเราเพิ่มน้ำหมักชีวภาพ จากปลาทะเล สลับปลาน้ำจืด ฉีดพ่นอาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้ง แปลงนี้อายุประมาณ 1 เดือน ต้นก็จะงามมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ